สีย้อมไม้เบเยอร์ ย้อมไม้ไม่ย้อมแมว ขายดีอันดับหนึ่งทั่วประเทศจากเบเยอร์ บีทาเก้นไลท์สูตรน้ำตาล สองเปอร์เซ็นต์
แขกรับเชิญในช่วง Big Dose วันนี้นะครับท่านเป็นเลขาธิการของศูนย์ประสานงานบุคลากรในสถาบันอุดมศึกษาของรัฐนะครับรองศาสตราจารย์ดร Weerachai Phutdhawong ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับที่เชิญอาจารย์มาในวันนี้เนี่ยเพราะว่ามีการเคลื่อนไหวเรื่องนี้เรื่องที่ว่าปัจจุบันเนี่ยมีบุคลากรในสถาบันอุดมศึกษาทั่วประเทศ หนึ่งแสนหกพันสามร้อยหกสิบหก คน ซึ่งถูกพรบของแต่ละมหาวิทยาลัยกำหนดว่าไม่อยู่ภายใต้กฎหมายคุ้มครองแรงงานหรือกฎหมายแรงงานสัมพันธ์ นะแล้วอาจารย์ก็เป็นผู้ที่เคลื่อนไหว คล้ายๆแบบแทนคนกลุ่มนี้ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ว่าสิทธิ์สิทธิ์ที่ควรที่จะรับการปกป้องโดยกฎหมายของภาครัฐในพรบแรงงานเนี่ยก็ ไม่ได้รับการปกป้องแต่ในขณะเดียวกันกลุ่มคนนี้ที่เป็นพนักงานของ มหาวิทยาลัยเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นข้าราชการ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นโอเคมันมีมันมีปัญหาทางกฎหมายอยู่สำหรับคนพวกนี้นะฮะผมผมเลยเชิญอาจารย์มานะเพราะว่าเรื่องเรื่องมันยาวนิดนึง
ครับ
อาจารย์พอจะช่วยอธิบายได้ไหมว่าที่มาที่ไปเนี่ยมันมันมันคืออะไร
ครับ เดี๋ยวต้องเกริ่นก่อนนะฮะคือที่มาของระบบ จ้าง เป็นสัญญาจ้างเนี่ยนะฮะมันเริ่มมาจากมติครม.ปี สี่สอง
อืม
ในช่วงนั้นเรามีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจนะครับ ก็เลยมีนโยบายที่จะให้มหาลัยนี้ออกนอกระบบ นะแต่ว่าตอนนั้นมหาลัยยังไม่พร้อมก็เลยให้คนออกไปก่อนนะฮะมติครม.สี่สองเลยระบุว่าไม่ให้จ้างไม่ให้บรรจุข้าราชการ
อืม
แต่ว่าให้บรรจุเป็นพนักงานมหาวิทยาลัยนะครับในช่วงปี สี่สอง เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่ สี่สอง มาจนถึง ห้าแปด ก็จะมีพนักงานมหาลัยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับทีนี้ในมติครม.ดังกล่าวก็ระบุว่าพนักงานมหาลัยที่มาบรรจุเนี่ยจะต้องได้รับเงินเดือนที่สูงกว่าเดิมนะครับ หนึ่งจุดเจ็ด เท่า
เขียนไว้อย่างนั้น
เขียนไว้ครับ
โอเค
แต่ว่ามีแนบท้ายก็คือว่าทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นกับการบริหารงานของแต่ละสภามหาวิทยาลัย
อ๋อ
นะครับเป็นลักษณะมติครม.ที่กำกวมนิดหนึ่งนะครับ
มติครม.ในปี สี่สิบสอง เขียนไว้ว่าพนักงานเนี่ยต้องได้รับ
เงินเดือนมากกว่า หนึ่งจุดเจ็ด เท่าของฐานราชการปัจจุบัน
เขียนไว้อย่างนั้นเขียนคำว่าต้อง
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
แต่คำว่าต้องเนี่ย ไม่รู้จะเขียนไว้หาอะไรเพื่ออะไรเพราะว่าไปเขียนแนบท้ายไว้อีกว่า
ครับขึ้นกับการบริหารงานของแต่ละมหาวิทยาลัยนะฮะ
งั้นพูดง่ายๆว่าถ้าการบริหารงานของแต่ละมหาวิทยาลัยเนี่ย ระบุว่าไม่ต้อง ก็ไม่ต้อง ใช่ไหม
ก็
คือ
ไม่เชิงครับก็เงินที่มาเนี่ยเงินที่รัฐให้มาเป็นเงินเดือนเนี่ยมันเป็นงบอุดหนุน นะมันเลยมันเลยเกิดช่องว่างนะครับเขาไม่ได้ให้มาเป็นหมวดเงินเดือน
อืม
งบอุดหนุนนี่คือรวมหมดเลยสิ่งก่อสร้างอะไรทุกอย่างเพราะนั้นเนี่ยเมื่อเช่นผมเป็นนายจ้างผมว่าเอ้ยเดี๋ยวจะจ้างคุณเงินเดือน หมื่นห้าพัน นะ
อืม
แต่ว่าพอเงินมาเป็นก้อนก็เอ๊ะเดี๋ยว หมื่นสามพัน แล้วกันหักไป
อืม
สองพัน เอาไปทำนั่นทำนี่อะไรเงี้ย
อืม
ก็คล้ายๆกันนะฮะมหาวิทยาลัยก็ได้รับเงินมาเป็นก้อนงบอุดหนุนเพราะนั้นเนี่ยมติ หนึ่งจุดเจ็ด บางบางมหาลัยก็ทำ
อืม
นะฮะบางมหาลัยศักยภาพสูงมีเงินรายได้เยอะก็อาจเพิ่มจ้างเป็นสอง สองจุดสอง เท่าเพื่อที่จะดึงคนดีคนเก่งมาเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย
อ่าซึ่งซึ่งถ้าจ้างเยอะเนี่ยแน่นอนคนที่ถูกจ้างก็ไม่บ่นละ
ไม่บ่นครับแล้วก็คนเก่งจะไหลเข้าไหลเข้ามหาลัยตัวเองด้วยนะฮะ
โอเค คืองั้นงั้นอาจารย์กำลังจะบอกผมว่าที่เขียนแนบท้ายว่าให้ ให้เป็นไปตามการบริหารของแต่ละมหาวิทยาลัยเนี่ยมันก็เป็นแนวคิดที่เหมาะสมในแบบที่ว่าสามารถเอาตามกลไกตลาดด้วยโอเค
ใช่ฮะใช่ฮะคือเขาต้องการให้มหาลัยมีศักยภาพในการแข่งขันเพราะนั้นเขาเขียนแนบท้ายไว้แต่ทีนี้เนี่ยมหาลัยแปดสิบแห่งทั่วประเทศเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะมหาลัยยักษ์ใหญ่นะฮะตอนนี้เรามีมหาลัยราชภัฏมหาลัยราชมงคลด้วยทั้งสามกลุ่มเนี่ยรวมใช้ระบบเดียวกัน
อืม อืม
ก็เลยเกิดปัญหาขึ้นนะครับเมื่อเกิดปัญหาขึ้นบางมหาลัยก็ให้แค่ หนึ่งจุดหนึ่ง
อืม
นะฮะบางมหาลัยให้ หนึ่งจุดสอง บางมหาลัยให้ หนึ่งจุดห้า บางมหาลัยให้ หนึ่งจุดสาม นะฮะ
หมายความว่าสมมุติว่าวันนี้บรรจุไปแล้วเป็นอาจารย์เป็นพนักงาน
ใช่ฮะ ครับ
โอเคไม่ได้เป็นข้าราชการเป็นอาจารย์ที่เป็นพนักงานในมหาวิทยาลัยที่อาจารย์พูดถึงหลายแห่งในในทั้งหมดแปดสิบแห่งเนี่ย มีจำนวนเยอะที่ไม่ได้เงินเดือน ตามที่มติครม.ไอ้ หนึ่งจุดเจ็ด
ใช่ฮะ
คือได้ต่ำกว่าฐานถ้าเป็นข้าราชการ
ใช่ครับได้ต่ำกว่าเพราะว่ามหาลัยก็จะระบุนะว่าที่หักเงินเดือนไปเนี่ยเพื่อเอาไปจัดเรื่องสวัสดิการรักษาพยาบาลให้
อ๋อ
นะครับ ก็คืออันนี้คือเรื่องที่หนึ่งละเรื่องเงินเดือนนะครับเรื่องที่สองก็คือเขาบอกว่าศักดิ์และสิทธิ์ของราชการก็จะหายไปเลยก็คือสิทธิ์รักษาพยาบาลไม่มีเพราะนั้นเนี่ยแต่ละมหาลัยก็จะหาวิธีการที่จะ
ฮะ
ช่วยพนักงานของตัวเองละนะก็เป็นลักษณะเบี้ยหัวแตกแปดสิบแห่ง
อืม
จะทำยังไงก็ได้เช่นบางมหาลัยก็ไปซื้อประกันกลุ่มบางมหาลัยก็ทำประกันกันเองนะฮะ
อืมอืม
หรือ ส่วนใหญ่นะฮะก็จะอัดพนักงานมหาลัยทั้งหมดเนี่ยไปใช้ประกันสังคม
อืมอืม
นะฮะแต่ใช้ประกันสังคมของกระทรวงแรงงานนะฮะแต่ว่าพรบของแต่ละมหาลัยเขียนกำหนดไว้หนึ่งมาตราว่า พนักงานมหาลัยไม่ขึ้นกับไม่ไม่อยู่ในรับการคุ้มครองของกฎหมายแรงงานหรือแรงงานสัมพันธ์
อืม อืมอืม
ซึ่งต่างจากระบบพนักงานมหาลัยของต่างประเทศ
ครับ
นะไม่ว่าจะเป็นผศรศอาจารย์ธรรมดาหรือศาสตราจารย์ทุกคนจะอยู่ในระบบแรงงานสัมพันธ์ได้
อืม
ก็คือสามารถตั้งสหภาพได้ตรงนี้ก็เลยเกิดช่องว่างเยอะแยะนะฮะเช่นนะฮะสัญญาจ้าง ของอาจารย์มหาลัยนะฮะเช่นผม อาจารย์ เอ สมัครเข้ามานะก็บอกว่าให้ทดลองงานก่อนหนึ่งปีเหมือนเอกชนเลยฮะ
อืมอืม
หนึ่งปีนะฮะเงินเดือน
probation ลองงานอืม
ใช่ฮะเงินเดือนให้ หนึ่งจุดห้า ศูนย์จุดสอง
อืม
หักไว้นะฮะหนึ่งปีผ่านปุ๊บก็สองปีต่อสามปีห้าปีเป็นสัญญาระยะสั้น
อืม
นะครับเพราะนั้นเนี่ยในช่วงที่ต่อสัญญาเนี่ยใครไปพูดไม่ถูกหู นะหรือออกไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรที่ฝืนความรู้สึกของกลุ่มผู้บริหารอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็มีสิทธิ์ที่จะถูกยกเลิกสัญญาจ้างได้
อ๋อไม่คืออ่างั้นถ้าจะถ้าจะมองถึงปัญหาที่เกิดขึ้นคือว่านโยบายตั้งแต่ปี สี่สิบสองเนี่ยคือให้เป็นพนักงานแล้วไม่เป็นข้าราชการ
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
พอเป็นพนักงานเสร็จเนี่ย
ขึ้นกับสัญญาจ้าง
ขึ้นกับสัญญาจ้างของหน่วยงานของมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยนะฮะแต่ว่าไม่ได้รับการดูแลโดยกฎหมายแรงงาน
ครับ ใช่ฮะ
และก็ไม่ได้เป็นข้าราชการไม่ได้มีสิทธิ์ของข้าราชการคืออยู่ระหว่าง
ใช่ฮะ
การเป็นพนักงานเอกชนแบบเต็มๆที่จะได้รับการดูแลโดยกฎหมายแรงงานแล้วก็ การที่จะรับการดูแลโดยเป็นข้าราชการนี่ก็ไม่ได้
ไม่ได้ฮะก็
ก็เลยอยู่ตรงกลางมันก็เลยมีปัญหาเกิดขึ้น
ใช่ปัญหาเกิดขึ้นเรื่องเรื่องเงินนี่ก็ก็ส่วนหนึ่งละนะครับก็คือเรื่องศักดิ์ศรีเนี่ยมาละ
อืม อืม
นะเมื่อไม่ได้เป็นข้าราชการสัญญาจ้างระยะสั้นก็มีผลนะฮะไปกู้เงินสร้างบ้านลงทุนธนาคารก็ไม่อยากปล่อย
อืม
อันนี้ก็เป็นเล็กๆน้อย
มันสั้นๆขนาดไหนสัญญาจ้างอาจารย์ทั่วไปเนี่ย
ๆห้าปีแต่ถ้าเป็นรสเหมือนผมเนี่ยก็หกสิบนะคือของเกษตรนี่โอเคแล้วแฟร์แล้ว
ฮะ อ๋อแต่ว่าช่วงแรกนี้ที่เข้าทำงานเนี่ยความมั่นคงเนี่ย ความรู้สึกแห่งความมั่นคงไม่มี
ไม่มีฮะ
มันไม่เหมือนเป็นข้าราชการ
ส่วนส่วนใหญ่ฮะมหาลัยส่วนใหญ่ก็มากกว่าห้าสิบแห่งเนี่ยจะเป็นสัญญาจ้างระยะสั้น นะฮะ
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็มีการออกมติอะไรตามมาเยอะแยะนะฮะเช่นถ้าห้าปีไม่สามารถทำตำแหน่งทางวิชาการได้นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ก็ให้ออกจากงาน
อืม
นะก็คือไม่ไม่ต่อสัญญาไม่ไม่เชิงว่าให้ออกจากงานไม่ต่อสัญญาทีนี้เมื่อไม่ต่อสัญญาในลักษณะไม่ว่าจะขัดหูขัดตาผู้บริหารหรือทำอะไรแผลงๆหรือว่าแรงหรืออะไรประมาณนี้นะฮะ ไปฟ้องศาลไหนไม่ได้นะฮะนอกจากศาลปกครอง
เพราะว่าไม่ขึ้นกับกฎหมายแรงงานอีก
ใช่ฮะศาลแรงงานฟ้องไม่ได้
โอเคงั้นอีกประเด็นก็คือว่าตอนนี้สังคมเข้าใจว่าชีวิตคุณภาพชีวิตของอาจารย์ในมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยดีเลิศดีเยี่ยมมีเสรีภาพมีเงินเดือนสูงแต่ไปมาอาจารย์กำลังจะบอกผมว่าเสรีภาพทางวิชาการมีน้อยเพราะว่าถ้าเคลื่อนไหวในแบบทางการเมืองเนี่ยและถ้าไม่เข้าตาผู้บริหารเนี่ยเขายกเลิกสัญญาจ้างได้อย่างง่ายดาย
ใช่ฮะก็ก็บางแห่งก็ไม่ทำเพราะว่ามีธรรมาภิบาลสูงนะครับบางแห่งเนี่ยก็ทำเลยนะเช่นก่อนในมาอัดรายการนี้ก็มีอาจารย์สี่ท่านโทรมานะครับก็ฟ้องศาลปกครองเพื่อขอให้คุ้มครองฉุกเฉินแต่ว่า
อืมอืม อืม
ศาลก็ ยังไม่ประทับรับฟ้องหมายถึงว่ายังไม่ได้ตัดสินนะครับเลยต้องไปไล่ฟ้อง ศาลอื่นนะครับก็ไปเล็งที่ศาลอาญา
อืม
นะครับเพราะนั้นก็
คือต้องไปพึ่งศาลปกครองหรือไม่ก็ศาลอาญาแทน
ใช่ฮะการฟ้องศาลปกครองเนี่ยอาจารย์คนนั้นเมื่อออกจากงานไปแล้วนะครับไม่ได้สู้กับผู้บริหารนะครับสู้กับมหาวิทยาลัยเพราะมหาวิทยาลัยก็จะมีอัยการช่วย
อืม
มีกฤษฎีกาช่วยคือสู้กับสำนักงานกฎหมายของแผ่นดิน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยกลายเป็นฝุ่นนะครับพูดง่ายๆคือสู้กับยักษ์เลย
คือแต่แต่แต่ละมหาวิทยาลัยเนี่ยทำไมแต่ละมหาวิทยาลัยได้รับสิทธิ์ในการที่จะเขียนเข้าไปในพรบว่าไม่ต้อง ครอบคลุมด้วยด้วยกฎหมายแรงงานล่ะคือคือเขา เขาเขียนเข้าไปได้ยังไงอย่างนั้น
อ่าก็ส่วนใหญ่ครับถ้าไปดูถ้าตามดูทุกพรบของแต่ละมหาลัยจะเขียนไว้ก็คือคงจะคล้ายๆว่าพนักงานมหาลัยเนี่ยเป็นข้าราชการพันใหม่นะครับแต่ความจริงมันไม่ใช่ มันคือลูกจ้างนี่แหละนะฮะพูดง่ายๆเลยนะครับผม
อืม
<laughs> รองศาสตราจารย์ดรก็เป็นลูกจ้างก็คือเงินเดือนที่ได้รับมาเนี่ยมีอยู่สอง
อืม
สองประเภท
ครับ
นะก็คือหนึ่ง งบประมาณแผ่นดินเขาให้มาที่มหาลัยมหาลัยก็มาจ่ายเราอันที่สองก็คือเงินรายได้
ฮะ ครับ
กลุ่มเงินรายได้นี้จะหนักเพราะว่านโยบายรัฐบอกว่าปริญญาตรีให้ หมื่นห้าพัน เนี่ย นะฮะมหาลัยให้ต่ำกว่า
ให้ต่ำกว่านั้นก็ได้เพราะว่าไม่มีกฎหมายอะไรบังคับ
ใช่ฮะ ใช่ฮะแต่สถานภาพเป็นพนักงานมหาวิทยาลัย
เข้าใจฮะ
นะฮะ
งั้นพูดง่ายๆคือว่าถ้าคุณเป็นพนักงานมหาวิทยาลัยในวันนี้เนี่ยภายใต้กฎหมายที่เป็นอยู่เนี่ยคุณมีฐานะโทษทีนะผมไม่ได้จะว่านะฮะ ในฐานะทางกฎหมายต่ำกว่าข้าราชการและต่ำกว่าแรงงานของบริษัทเอกชนอื่นๆเพราะว่าคุณไม่ได้รับการปกป้องโดยกฎหมาย ชุดเดียวกันที่พวกนี้เขาได้รับการปกป้องเลย
ครับคือคือเรากำลังมองไปถึง ลักษณะเทียบเคียงเหมือนรัฐวิสาหกิจเนี่ยถ้าทำให้พวกเราไปอยู่ในลักษณะนั้นได้หรือไม่นะครับตอนนี้ก็พยายามต่อสู้นะฮะแล้วก็เรียกร้องในในหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่อง
อืมอืม
สิทธิ์ รักษาพยาบาลเพราะว่าตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่คนก็อยากจะกลับมาเป็นข้าราชการ
อืม
นะฮะทำไมข้าราชการเงินเดือนน้อยแต่ทุกคนอยากสอบเข้ามาเป็น
อืม
ก็ความมั่นคงความมั่นคงอะไรเรื่องสิทธิ์รักษาพยาบาล
อืม
นะฮะ
อืมอืม
ศูนย์ประสานงานในบุคลากรในสถาบันอุดมศึกษาแล้วก็เลยมองว่าเอ๊ะน่าจะเป็นนี่น่าจะเป็น point ทำไมรัฐวิสาหกิจนะฮะเจ้าที่ของรัฐเหมือนกันนะฮะเงินเดือนสูงมากแล้ว
อืม
สิทธิ์รักษาพยาบาลโอเค perfect มากเลย
อืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นประปาไฟฟ้าปตทหรืออะไรต่างๆนะครับและอยู่ภายใต้การคุ้มครองกฎหมายแรงงานด้วย
อ๋อทำไมทำไมได้ครอบครบอย่างนั้นแต่ว่าอาจารย์ในมหาลัยไม่ได้เลย
นะฮะ ครบ อาจารย์มหาลัยก็ได้หน้าตานะฮะ <laughs> ได้ได้หน้าตา
แต่ว่าแต่ว่าไม่มีสิทธิด้านอื่นๆที่คนคิดว่ามี
คือส่วนใหญ่ส่วนใหญ่หน้าบางผมพูดตรงๆนะฮะที่อยู่ในเครือข่ายของ Facebook พวกเรานะครับ
งั้นแสดงว่าอาจารย์หลายคนก็เลือกที่จะไม่ออกมาเคลื่อนไหวเพราะว่าไม่ต้องการให้เป็นประเด็นที่คนชี้หน้ามาบอกว่าคุณออกมารณรงค์เพื่อตัวเอง
ใช่ฮะก็หนึ่งเรื่องของศักดิ์ศรีหน้าตาในสังคมด้วยแต่ว่านี่คือแฟกต์นะฮะความจริงที่ต้องออกมาสะท้อนนะครับอาจารย์หลายคนที่เคลื่อนไหวในมหาลัยตนเองก็เป็นเหมือนใบไม้ร่วงก็โดนให้ออกจากงานก็หลายคน
อืม อืมอืม
นะครับ
แล้วอาจารย์จะเอายังไงต่อฮะคือตอนนี้ไปพบกับใครฮะเนี่ยเพื่อที่จะเรียกร้องให้มีการแก้ไข สิ่งที่ควรแก้ไข
สามปี ย้อนหลังเนี่ยเราเคลื่อนไหวค่อนข้างหนักก็คือหนึ่งเราต้องการที่จะ แก้เกณฑ์กลางนะครับทั้งมหาวิทยาลัยทั้งประเทศนะครับคือของมหาลัยเกษตรที่ผมอยู่เนี่ยโอเคแล้วแต่ว่าผมพวกเราเนี่ยนึกถึงมหาลัยที่มีขนาดเล็กแล้วก็ยังไม่มีความพร้อมกลุ่มนี้เนี่ยจะโดนหนักนิดหนึ่งนะครับก็คือถ้ามีเกณฑ์กลางตัวนี้เกิดขึ้นนะเช่นบอกว่า
อืม
หนึ่งจุดเจ็ด คุณจะจ้าง หนึ่งจุดห้า ก็ ศูนย์จุดสอง คุณก็ว่ากันว่าอะไรยังไงแต่ว่าให้มันออกมาเป็นกฎเป็นเกณฑ์ที่มั่นคง
อืม
นะครับอย่างที่สองก็คือสิทธิ์รักษาพยาบาลนะครับเราไปมองถึงเทียบเคียงกับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นอบตนะฮะ
อืม
ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเขาก็กระจายกันเป็นพันๆแห่งเลยเขาก็รักษาพยาบาลใครรักษาพยาบาลมันนะครับแต่ว่าพออบตเนี่ยมาทำ เอ็ม โอ ยู กับสปสชเขาก็ตั้งเป็นกองทุนรักษาพยาบาลข้าราชการองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นขึ้นมานะครับแล้วเอาเงินที่เป็นเบี้ยรายทางที่แตกๆกันเนี่ยมารวมตั้งกองทุนและเป็นกองที่ใหญ่มากนะครับเป็นระบบเบิกจ่ายตรงตรงนี้ก็ทำให้เจ้าหน้าที่ของอบตมีศักดิ์ศรีมากขึ้นนะฮะก็คือเป็นระบบจ่ายตรงเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ไม่ต้องสำรองจ่าย
อืม อืม อืม
นะครับแต่มหาลัยแปดสิบแห่งตอนนี้ตัวใครตัวมันอยู่จัดการกันเองมหาลัยที่พร้อมนะฮะเช่นมีศิริราชรามาก็เอาพนักงานของตนเองเนี่ยอยู่ในระบบสวัสดิการของของโรงพยาบาลของมหาลัยตนเองใช่ไหมครับแต่มหาลัยที่อยู่ห่างไกลเช่นราชภัฏยะลาหรือสุรินทร์อะไรพวกนี้เขาไม่มีโรงเรียนแพทย์พวกนี้เกิดปัญหานะครับเพราะนั้นเป็นไม่ได้ไหมที่รวม
อืม
อ่าระบบสวัสดิการของ แปดสิบ แห่งเนี่ยมาเป็นกองทุนหนึ่งอาจจะเป็นกองทุนเจ้าที่ของรัฐ
อืม
สามารถรับเจ้าที่ของรัฐจากกระทรวงทบวงกรมอื่นได้ด้วยนะในส่วนของประกันสังคมก็ยังคงอยู่นะฮะเพราะว่ากฎหมายเปิดช่องไว้ว่าเขาห้ามเฉพาะข้าราชการเข้าประกันสังคม
อืม ครับ
เพราะนั้นเนี่ยพนักงานมหาลัยก็ยังสมัครได้ก็เป็น
ครับ
ก็เป็นทฤษฎีขนมชั้นที่ได้สิทธิ์ที่เพิ่มมากขึ้น
งั้นแสดงว่าที่ปล่อยไปตามยถากรรมของแต่ละมหาวิทยาลัยกันเองเนี่ยถ้าเป็นรายใหญ่ๆก็ไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่าถ้าเป็นรายเล็กๆเนี่ยเขาบริหารจัดการออกมาแล้วไปมา
ใช่ฮะ
ทั้งสิทธิ์ทางด้านประกันสุขภาพแล้วก็สิทธิ์ทางด้านเงินเดือนเนี่ยมันมันมันไม่ได้จริง
ใช่ฮะคือตอนนี้เราโฟกัสไปที่สิทธิ์เรื่องประกันสุขภาพก่อนนะเพราะว่าเรามีเคสล่าสุดนะฮะอาจารย์คณะแพทย์แห่งหนึ่ง
ๆอืม
นะครับ ลาออก เป็นศัลยแพทย์นะครับลาออกจากจากพนักงานมหาลัยเมื่ออายุ สามสิบสี่ ปี ทุกคนก็งงหมดเลยว่าทำไมลาออกในช่วงนั้น
อืม
เพราะว่าข้าราชการเขาระบุไว้ว่าจะต้องมีอายุไม่เกิน สามสิบห้า มาสอบรับรับรับข้าราชการ ตอนนี้สมองไหลออกคือเขาไปสอบรับราชการในกระทรวงสาธารณสุขแล้วไปเป็นไปเป็นหมอที่โรงพยาบาลจังหวัด
อืม แล้ว แล้ว แล้วกลายเป็นว่าดีกว่า
ดีกว่าฮะแล้วโรงเรียนแพทย์ขาดผู้เชี่ยวชาญ
ครับปัจจุบันอาจารย์เนี่ยในทั้งหมดเนี่ยนะฮะที่เป็นอาจารย์และเป็นข้าราชการนะ เทียบกับจำนวนอาจารย์ที่เป็นพนักงานและไม่ได้เป็นข้าราชการเนี่ยมันห่างกันเท่าไหร่ฮะ
จำนวนบุคลากรในสถาบันอุดมศึกษาทั้งหมดนะครับสำรวจล่าสุดโดยสกร่วมกับเราที่ช่วยด้วยเนี่ยนะครับประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าคน
อืม
เหลือข้าราชการในระบบประมาณ สองหมื่น กว่าคน
อ๋อก็ลดน้อยลงเรื่อยๆแล้ว
ใช่ฮะลดน้อยลงแล้วก็ในส่วนของกลุ่มข้าราชการที่เหลือเนี่ยก็มีปัญหาของเขาด้วย
อืม
นะส่วนพนักงานมหาลัยที่อยู่ในที่ไม่ใช่ข้าราชการส่วนใหญ่เนี่ยก็มีปัญหาเรื้อรังมา สิบหก ปีแล้ว
งั้นสิ่งที่คุณพูดที่มันกระทบเนี่ยมันกระทบต่อส่วนใหญ่เลยแหละ
ใช่ครับคนส่วนใหญ่บางคนบางทีสังคมมองว่าแสนคนไม่ใช่เรื่องของสังคมส่วนใหญ่แต่ความจริงเนี่ยอาจารย์มหาลัยแสนคนคือผู้ผลิตบัณฑิตลูกศิษย์ลูกหาออกมาเยอะแยะเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบที่ทำให้มันเกิดขึ้นณปัจจุบันเนี่ยนะฮะก็จะทำให้อาจารย์ ศักยภาพนะฮะในการพัฒนาอุดมศึกษานี้ด้อยลงนะครับมาส่งผลกระทบ
อืม
ถึงลูกศิษย์ลูกหาด้วยนะครับการแสดงออกหรือว่า
อืมอืม
ความคิดที่ เสรีภาพนะฮะมันจะลดลงคือความจริงถามว่ามีเสรีภาพก็มีแต่ลองไป
อืม
extreme ดูนะฮะ
ครับใช่ก็ก็กลายฐานะกลายเป็นพนักงานบริษัทนะฮะพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวคุยกันต่อครับสักครู่ครับ
จะรู้นะฮะ ใช่ฮะ
ท้องเสีย ขับลม แน่นท้อง ปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาล ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
สวัสดีครับหัวหน้าเอามามาน่าจะโทรมาบอกกันก่อน สวัสดีครับพี่ติ๋งเดี๋ยวเดี๋ยวไม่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 สูบแล้วดีกว่าครับ
พอเป็นคนอื่นนะเกรงใจจังเลยนะ
ไปดีกว่าครับ
ทุกที่ต้องปลอดบุหรี่
โค้กขวดแก้ว คู่น้ำแข็ง เย็นซ่า ตัวจริงกว่า หนึ่งร้อย ปีไม่เคยเปลี่ยน อืม
อร่อยซ่าตัวจริง
ปวดท้อง
ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
ท้องเสีย ขับลม แน่นท้อง
ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร กลิ่นหอมเย็นมีติดบ้านไว้ ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
ปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาล
ท่านผู้ชมครับ Go for Go สัปดาห์นี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอแม่ริมนะครับห้วยตึงเท่านะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับมีการแข่งขัน Warrior Trail นะครับวิ่งผจญภัย เขาทำการแข่งขันแบบไหนรูปแบบการแข่งขันนั้นเป็นยังไงนะครับสนุกสนานโหดมันฮาแค่ไหนติดตามที่นี่นะครับทาง Go for Go Voice ที วี ทุกๆวันอาทิตย์ครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
อยากให้เห็นนะคะว่า นี่คือกระบวนการหมักจะมีราขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นราที่มีประโยชน์ต่อร่างกายและเป็นราที่กินได้ แล้วนัตโตะนัตโตะของญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้เหมือนกันที่เราเห็นคนญี่ปุ่นกินนะคะ
Journal Journey สารคดีเดินทางบันทึก ร่วมบันทึกนอกเส้นทาง ทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ทาง Voice ที วี ยี่สิบเอ็ด
ชีวิตที่ดีมาจากจุดเริ่มต้นที่ดี For Good Mornings เอส ซี Asset เอ ไอ เอส ชีวิตในแบบคุณ
อาจารย์ Weerachai Phutdhawong นะอาจารย์สอนที่ไหนฮะตอนนี้ฮะ
อ่าที่มหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
เมื่อก่อนอาจารย์
อ่าผมอยู่มหาลัยแม่โจ้ผมเป็นข้าราชการนะฮะแล้วก็เป็นฮะสี่เก้าผมลาออก
ตอนแรกเป็น ตอนที่ลาออกเนี่ยเขาบังคับให้ลาออกหรืออยากลาออกเองฮะ
อ่าผมโอนย้ายเข้าส่วนกลางภรรยาผมอยู่ส่วนกลางเป็นเป็นข้าราชการเช่นกันทีนี้ผมทำเรื่องโอนทีนี้จากมหาลัยเล็กโอนเข้ามหาลัยใหญ่เนี่ยอ่าถ้ามหาลัยใหญ่ก็รับโอนแต่มหาลัยเล็กเสียเปรียบเราก็เลยอ่าโอเคระบบนี้มันดีตอนนั้นไม่รู้เรื่องนะฮะ
ฮะ ระบบระบบออกออกนอกระบบเนี่ยมันดี
อ่าเราคิดในใจนะฮะเราก็ลาออกมา
ระบบออกนอกระบบโดย concept มันดี
ครับ
ผมคิดว่าหลายคนโดยหลักการเนี่ย
มันดีฮะต่างประเทศเขาทำได้ดีมาก
แต่ แต่ว่าชีวิตของอาจารย์ที่เลิกเป็นข้าราชการแล้วมาเป็นพนักงานของมหาวิทยาลัยเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันดีขึ้น ใช่ไหม
ครับ คือคือในส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะก็ทุกอย่างก็ปกติแต่ว่าพออ่ามาเป็นแกนนำนะฮะคือเขาผลักออกมาแล้วก็เราได้เห็นปัญหาทั้งระบบเนี่ยเราก็คิดว่าเอ๊ะทำไมผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเรือนทำไมทำ ทำไมนิ่ง
อ่า
นะครับมหาลัยเล็กๆคือแมส message จะใน Facebook ผมเนี่ยเข้ามาวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าสิบยี่สิบนะฮะ
อือฮะ
แต่ละรายนี่หนักหนักๆทั้งนั้นเลยเราคิดว่ามันต้องแก้แล้วนะฮะ
อืม
คือตอนนี้มันมีการแบ่งแบ่งกลุ่มนะฮะมหาวิทยาลัยออกอ่าเป็นสามกลุ่มนะครับก็คือมหาลัยเก่าก็คือ
ฮะ
ที่ประชุมอธิการบดีชุดเก่านี่แหละแล้วก็มีมหาลัยที่เกิดใหม่ก็คือมหาลัยราชภัฏสี่สิบกว่าแห่งแล้วก็มีมหาลัยราชมงคล ที่เกิดขึ้นมาด้วยนะครับ
อืมฮึ อืม
คือทุกคนเนี่ยก็อยู่ในกระทรวงศึกษาธิการ นะฮะแต่ว่าปัจจุบันก็ทุกคนก็ใช้กฎเกณฑ์เดียวกันเนี่ยฮะพนักงานมหาลัย
อ่า
หนึ่งจุดเจ็ด เหมือนกัน
ฮะฮะ
นะแต่มหาลัยเล็กๆเนี่ยเขา เงินน้อย
อ่าฮะ
เขาได้งบอุดหนุนมานะเช่นเขาได้สมมติได้เงินมาร้อยล้าน
อ่าฮะ
มาจ้างอาจารย์ห้าสิบคนสมมตินะฮะ
ครับ
ปรากฏว่าเขาก็คิดว่าเอ๊ะห้าสิบคนไม่พอละเขาก็เอาเงิน หนึ่งจุดเจ็ด เนี่ย มาหักเพื่อไปจ้างคนเพิ่ม
จ้างคนเพิ่มแล้วจ่ายน้อยลง
ใช่ฮะ
อันนี้เป็นนโยบายของมหาลัยเล็กๆหลายแห่งโอเค
แต่แต่ละที่ แทบจะทุกแห่งทำอย่างนี้
ด้วยความจำเป็นที่จะอยู่ให้อยู่ได้แล้วก็เอานักเรียนเข้ามาเยอะๆอะไรอย่างนี้โอเค
ใช่ฮะแต่ว่ามันมันก็ต้องคิดย้อนกลับนิดนึงก็คืออยู่จ้างคนเยอะก็เพื่อต้องการรายได้เยอะเพราะฉะนั้นรายได้ที่เข้ามาอยู่ก็ต้องมามาบวกเพิ่มให้กับอาจารย์มหาลัยเขาให้ได้ตามมติครม.ปีสี่สองคือ หนึ่งจุดเจ็ด แต่ว่าเขาไม่ทำ
งั้นกลุ่มที่จ่ายน้อยกว่า หนึ่งจุดเจ็ด เนี่ยซึ่งจริงก็ไม่ควรจะทำถ้ายึดตามมติครม.เดิมปีสี่สิบสองเนี่ยกลุ่มที่จ่ายน้อยกว่า หนึ่งจุดเจ็ด เนี่ยเป็นจำนวนมหาวิทยาลัยสักสักกี่แห่งถึงสี่สิบแห่งอะไรอย่างงี้ไหม
เรามี list ครับเกินครึ่งเกินครึ่ง
เกินครึ่งหนึ่งของไอ้แปดสิบที่พูดถึงเหรอ
ใช่ฮะใช่ฮะเกินครึ่งฮะ
แล้วที่อาจารย์แยกกลุ่มให้ผมฟังเนี่ยก็คือว่ากลุ่มที่มีรายได้น้อยเป็นกลุ่มล่าง ใช่ไหมซึ่งซึ่งเป็นพวกมหาลัยใหม่ๆเนี่ยพวกนี้คือคืออันนี้คือปัญหา
ใช่ฮะใช่ฮะ ก็ ครับก็ไม่ไม่ไม่เชิงนะฮะคือแต่ละที่ก็บางบางแห่งก็มีศักยภาพ
อืม
นะเช่นกลุ่มมหาลัยราชภัฏที่มีศักยภาพสูงในการหารายได้สูงๆเนี่ยเขาก็ก็มีนะฮะแต่ว่างบเงินเดือนนะเช่นมีอาจารย์ห้าสิบคนก็ต้องขอแผ่นดินงบงบแผ่นดินมาห้าสิบคน
ก็มีโอเคโอเค อืม
มันก็ควรจะจ่ายให้เขาครบอะฮะแต่ว่าเมื่อได้มาก็เอาไปสร้างตึกมั่งไปทัวร์เมืองนอกมั่งอะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่
เข้าใจเข้าใจ
นะฮะ
งั้นจะทำอย่างไรโอเคงั้นวันนี้ผมถามว่าจะทำอย่างไรที่จะให้
เกณฑ์กลาง
พนักงานที่เป็นอาจารย์เนี่ยนะฮะซึ่งไม่ได้ปกป้องโดยปกปกครองโดยกฎหมายแรงงานเนี่ยให้ได้อย่างน้อยเงินเดือนให้มันถึง หนึ่งจุดเจ็ด เนี่ยจะจะ
อย่างที่หนึ่งต้องมีเกณฑ์กลางนะฮะเกณฑ์กลางของ ผู้รับผิดชอบส่วนกลางเนี่ยจะต้องออกเกณฑ์กลางมาให้เร็วที่สุดไม่จำเป็นต้องเป็นกฎหมายหรือว่าเป็นประกาศก็ได้ประกาศ
กระทรวงศึกษาธิการออกได้ไหม
ออกได้ครับก็ทำได้ตรงนี้เกณฑ์กลางก็ต้องใช้ก็คือมันมาด้วยกฎหมายก็ต้องแก้ด้วยกฎหมายนะครับ
ออกได้นะ อืม
มาด้วยมติครม.ก็แก้ด้วยมติครม.ได้
อืม
นะครับซึ่งเราเคยเรียกร้องเรื่องการแก้ไขมติครม.เนี่ยหลายรอบแล้วนะแต่ว่ารัฐบาลก็เปลี่ยนมาเรื่อยๆอย่างที่สองก็คือสร้างความมั่นคงเหมือนที่ผมบอกนะก็คือเรื่องสิทธิรักษาพยาบาลเนี่ยนะฮะให้สปสช.มาดูแลเนี่ยมันโอเคมากเลยนะฮะก็นึกในทางย้อนกลับว่าทำไมคนอยากสอบเป็นข้าราชการ เขาไม่ได้เขาไม่ได้สนใจเงินเดือนนะฮะ
อืม
ข้าราชการปริญญาตรีสตาร์ทหมื่นห้า นะฮะแต่ไปเป็นเอกชนเงินเดือนมากกว่าแล้วทำไมคนอยากมาเป็นข้าราชการเพราะอะไรสิทธิรักษาพยาบาลตรงเนี้ยพนักงานมหาลัยแสนกว่าคนเนี่ยทำได้ครับ
อืม อืม
แล้วไม่ได้ใช้เงินของรัฐเลยนะฮะเขาบอกว่า ผู้ประกันตนตอนนี้เขาอยู่ในระบบการสังคมนะฮะจ่ายสามส่วนผู้ประกันตนส่วนหนึ่งนะฮะนายจ้างส่วนหนึ่งมหาลัยก็จ่ายส่วนหนึ่งแล้วก็รัฐบาลจ่ายส่วนหนึ่ง
อืม
สามส่วนเนี่ยเมื่อรวมกันแล้วเป็นเป็นเงินต่อเดือนเนี่ยมากกว่าที่รัฐเคยต้อง จ่ายให้กับระบบข้าราชการเดิมด้วยซ้ำ
อืม
นะฮะแล้วจ่ายให้องค์กรของรัฐก็คือประกันสังคมเนี่ยโยกมาให้ หน่วยที่เขาดูแลเรื่องรักษาพยาบาลที่ดีกว่าเนี่ยดูแลดีกว่าไหมนะฮะในส่วนของสิทธิชราภาพก็ว่ากันไปใครจะสมัครก็แล้วแต่ตามความสมัครใจ
งั้นต้องแก้ตรงสิทธิในการรักษาพยาบาล
ใช่ฮะซึ่งตอนนี้เรายื่นอาทิตย์ที่แล้วนี่เราก็ไปยื่นที่สปชในเรื่องนี้ว่าให้ช่วยผลักดันนิดนึงให้ดูโมเดลขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งตัวนี้ทำได้นะครับตรงนี้ก็จะทำให้การแบ่งชนชั้นหรือว่าอะไรในระบบมหาลัยเนี่ยมันเท่าเทียมกันในในเรื่องของสิทธิรักษาพยาบาล
อืม อืม ครับ ครับ
คนก็จะไม่ไหลออกนะฮะตอนนี้มันมีเลเวลที่ประชุมอธิการบดีก็มีสามแห่งนะที่ประชุมอธิการบดีใหญ่ที่ประชุมอธิการบดีราชภัฏ
ฮะ
ที่ประชุมอธิการบดีราชมงคลนะฮะสามแห่งนี้ก็ไม่รวมกันทำไมไม่รวมกันก็หลายปัจจัยนะต้องไปถามอธิการบดี
อืมอืม
ในเรื่องของงบประมาณกันเค้กก้อนหนึ่งมาแบ่งกันหลายอันนี้ก็แล้วแต่เขาแต่ว่ามันไม่ไม่เป็น
อืม
unity อย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าพนักงานเรากำลังจะรวมเป็น unity แต่ว่าเราตั้งสภาพไม่ได้เพราะว่ามันไม่อยู่ภายใต้กฎหมายแรงงานตั้งสภาพไม่ได้
อืม ถ้า ถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยเนี่ยคำว่าคนที่จะไหลออกเนี่ยจะไหลออกไปไหนฮะกลับไปเป็นไปหางานเป็นข้าราชการ
หนึ่งสอบรับราชการ
อ๋อคือกลายเป็นว่านโยบายออกนอกระบบเนี่ยถ้ามันไม่ work แบบนี้เนี่ยคนที่ถูกบีบให้ออกนอกระบบเขาก็จะมองว่ากลับไปอยู่ในระบบไปเป็นข้าราชการที่อื่นดีกว่า
ใช่ฮะ แต่คนที่ตั้งหน้าตั้งตาทำงานก็เป็นผศรสและสแล้วก็สร้างศักยภาพให้มหาลัยตัวเองได้นะครับแต่ว่าถ้าคนที่ทนระบบนี้ไม่ได้ก็ออก นะเช่นอาจารย์ผมยกตัวอย่างเนี่ยอาจารย์คณะแพทย์นี่คือเรื่องจริงเลยนะคณะแพทย์ศูนย์ผ่าตัดหัวใจเนี่ยลาออกอายุสามสิบสี่
อืม อืม อืม
นะแล้วพยาบาลพยาบาลในมหาลัยนี่คือลูกจ้างของมหาลัยนะฮะ
ฮะฮะ
แล้วถ้าคุณปื้มเห็นนี่พยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยบรรจุนะฮะลูกจ้างมาบรรจุ
อืม
แล้วจบพยาบาลอยากอยู่ไหมมหาลัยไม่อยากอยู่แล้ว
อืม
โรงเรียนแพทย์ของมหาลัยเป็น secondary case นะครับ
ครับ
เคสหนักนะฮะ
ครับ
คนไม่อยากอยู่ต้องเอาเงินอัดเขาเข้าไป
ถูก
เช่น หนึ่งจุดเจ็ด ก็ต้องให้ไป สองจุดสอง ก็ก็ไม่อยู่
มันมันก็ อ่า
เพราะอะไรฮะจ้างระยะสั้น
ฮะ
รักษาพยาบาลพ่อแม่ไม่ได้
ถูกแล้วความมั่นคงมันไม่ค่อยมีด้วยสสัญสัญญาจ้างเนี่ยอ่าอ่า ดีลมันแย่ขนาดไหนฮะคือถ้าปีแรกผ่านปีแรกไปมันมันเริ่มโอเคไหมเปรียบเทียบกับการเป็นข้าราชการนะ
ครับคือสัญญาจ้างขึ้นขึ้นกับแต่ละมหาวิทยาลัยกำหนดนะฮะเช่นบางมหาลัยก็บอกว่าหนึ่งปีแล้วต่อยาวเลยก็มีนะครับ
อือฮึ
บางคนบอกว่าถ้าเป็นรอสอหกสิบปีเหมือนผมเนี่ยจ้างถึงหกสิบปี
แต่คุณมาแสดงความคิดเห็นอย่างเงี้ยในสัญญาจ้างของคุณเนี่ยส่วนใหญ่เขาเขียนว่าเขาไล่คุณออกได้เปล่า
ก็ ได้ฮะ
ได้เหรอ
ได้ถ้าทำให้มหาลัยเสียหาย
อ่ะถ้าคุณเกิดไปวิจารณ์มหาลัยของคุณเองวันนี้ซึ่งคุณไม่ได้ทำแต่ว่าสมมติคุณทำเนี่ย
ผมไม่วิจารณ์อยู่แล้ว
ในเงื่อนไขในสัญญาก็อาจจะโดนเล่นงานได้
ใช่ฮะทุกแห่งนะครับข้าราชการก็ต้องโดนด้วยแต่ว่าข้าราชการนี้ออกยากหน่อยเหมือนนักมวยอ่ะข้าราชการก็จะยืนครบสิบสองยก แต่พนักงานมหาลัยเนี่ยขึ้นยกสองยกก็น็อกเลย
อืมอืมเพราะมันมันไม่มี
เพราะว่ามันใช้คนละเกณฑ์กัน
แล้วคุณไปเอาศาลแรงงานมาช่วยคุณก็ไม่ได้โอเคงั้นวันนี้เนี่ยรู้สึกปัญหาของประเทศคือว่าเรามีนโยบายนี้ซึ่งอาจจะดูเหมือนดีตอนแรกแต่ว่ามันสร้างประมาณ
ไม่ได้ฮะ
หนึ่งแสนคนซึ่งเป็นกึ่งไฮบริดมนุษย์คือข้าราชการก็ไม่เป็น พนักงานบริษัทเอกชนที่รับการดูแลตามปกติกฎหมายแรงงานก็ไม่ได้เป็น
ครับ
แล้วก็เป็นสิ่งที่อยู่ตรงกลาง ซึ่งอยากจะได้ หลายสิ่งหลายอย่างที่คนอื่นมี
ครับ
แต่ว่าไม่ได้แต่ว่าปัญหาที่น่าสนใจคือสังคมคิดว่าคุณมีหมด
ถูกต้องคืออาจารย์มหาลัยเนี่ยอยู่บนหิ้งนะฮะอันนี้ก็ต้องเอามาตีแผ่นิดนึงนะครับก็อย่าอย่าว่ากัน
คือศักดิ์ศรียังมีพูดง่ายๆ
ใช่ฮะ
แต่เงินไม่มีแล้วก็สิทธิประกัน
เอาง่ายเอาง่ายนะฮะถือสัญญาจ้างไปกู้เงิน ลองกู้สักล้านนะฮะ ธนาคารปล่อยหรือไม่
แต่ถ้าเป็นราชการไปกู้
โอ้ครับ
ได้โอเค
เต็มที่ฮะเงินเดือนน้อยก็จ่ายแต่พนักงานมหาลัยสัญญาคุณสามปีผมจะให้คุณกู้สักสองล้านคิดหนัก
อืม อืม แล้วก็หาหมอหาหมอเนี่ยสู้ทำงานบริษัทเอกชนไม่ได้
หาหมอก็ใช้ประกันสังคมประกันสังคมอ่าบางคนบอกโอ้ผมสบายมันอยู่กรุงเทพนึกถึงพี่น้องอาจารย์มหาลัยที่อยู่ต่างจังหวัดบ้าง
อืม
ประกันสังคมระบุว่าเข้าโรงพยาบาลท้องถิ่นได้หนึ่งแห่งนะครับ
ครับ
ถ้าย้ายปุ๊บคุณปื้มก็รู้สัมภาษณ์ประกันสังคมมาแล้ว
ครับ
โรงพยาบาลไม่ค่อยรับโอนนะ
ครับมันไม่สะดวกเท่าที่คิดเอ้ยอาจารย์สอนอะไรนะฮะโทษที
ผมสอน organic chem
Organic Chemistry
ครับ
นะครับ หลังจากนี้เนี่ยยังกลับไปสอนอยู่ปกติไหมฮะหรือกลายเป็นนักเคลื่อนไหวไปแล้วฮะ
ผมก็ทำงานสามส่วนให้ balance กันก็คือสังคมครอบครัวแล้วก็การงานเหมือนเหมือนสามวงนะฮะ
อืม
intersection กัน
อาจารย์คิดว่าวันนี้นโยบายออกนอกระบบเนี่ยมันพังหรือเปล่าหรือหรือนี่เป็นเพียง
คือ
ปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วต้องแก้แต่นโยบายดี
คือมัน มันแก้ได้แต่ว่ามันมี บางคนเนี่ยไม่พยายามจะทำความเข้าใจและไม่อยากจะแก้เพราะว่ามันมีระบบอย่างนี้แหละชนชั้นหรืออะไรพวกนี้นะครับผมพูดตรงๆเลยนะทุกคนก็อยากจะให้มีอย่างเงี้ย
ฮะ
นะความจริงมันแก้ได้คุยกันหลายที่คือจะแก้จะแก้บางคนก็เดินหน้าแล้วก็ติด มันติดอยู่ไม่กี่อย่างในเรื่องความรู้สึก
งั้นไม่ได้หมดหวังกับระบบนโยบายออกนอกระบบแต่ว่า
ไม่หมดฮะ
ปรับปรุงในส่วนที่เป็นปัญหาและให้มันดีขึ้น
ต่างประเทศเขาเขาก็ไปได้ดีมากนะฮะทุกอย่างก็ perfect ถ้าเราคือแฟร์ๆกันนะมันก็จบคุยกันด้วยเหตุและผล
อืม ครับท้ายนี้ถามนิดนึงครับมีคนบอกว่าผมผมไม่รู้ว่านี่เรื่องจริงหรือเปล่าครูครูที่สอนครูนะ
อาจารย์มหาลัยมาสมัครใหม่ไม่รู้ครับผมพูดตรงๆเลย
ครูเนี่ยผมไปเป็นครูสอนมัธยม
ครับ
หรือประถมเนี่ย รายได้เนี่ย สูงกว่า อาจารย์ในมหาวิทยาลัยที่เป็นพนักงาน
ถูกต้องถูกต้องครับเงินเดือนเขาเหลื่อมอยู่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ของข้าราชการนะครับ เหลื่อมอยู่ แปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าแต่ว่าต้องให้ความเป็นธรรมอย่าไปเทียบกับครูเลยเพราะว่าอาจารย์มหาลัยมีรายได้เยอะ
ผมว่ามันต้องเทียบนะเพราะว่ามหาลัยควรจะได้เงินเดือนสูงกว่าอยู่แล้วไง
โอ้ยเขามีรายได้อื่นเยอะ
แต่ว่าโอเคนี่เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สังคมก็ต้องรับรู้ไว้เหมือนกันว่าพนักงานของรัฐพนักงานของมหาลัยเนี่ยได้รายได้สอนเด็กเนี่ยน้อยกว่าครูที่สอน
ครับ อ่าอ่าไม่ไม่เชิงพนักงานหมายถึงข้าราชการที่เหลืออยู่สองหมื่น
มัธยม ข้าราชการที่เหลืออยู่อืม
คนเนี่ยเงินเดือนเขาตามหลังครูมัธยสพทอยู่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์
อืม
ตรงนี้รัฐต้องแก้เพราะว่ามันเหลื่อมโดยระบบนะครับแต่ถามว่าโอกาสในการหารายได้เนี่ยอาจารย์มหาลัยมีโอกาสสูงกว่า
โอเคอันนั้นใช่แต่ว่าโอเคมันเป็น
นะฮะ นะฮะ
มันมีอะไรที่ไม่ไม่รู้เยอะน่ารู้นะ
เยอะครับเรื่องนี้คุยกันวันหนึ่งไม่จบอะฮะแต่ว่าต้องแยกเป็นประเด็นนะฮะตอนนี้เราศูนย์ประสานงานเราพยายามโฟกัสเรื่องของสิทธิรักษาพยาบาลซึ่งมันแก้ได้
ครับ ครับ ศูนย์เนี้ยอาจารย์ได้รับการยอมรับโดยที่หนึ่งแสนคนนี่เขามาลงนามหนุนให้เคลื่อนหรือเปล่า
เอาอย่างนี้ครับที่ประชุมอธิการบดีไม่มีกฎหมายรองรับ
อือฮึ
รวมกันเองนัดกินข้าวประชุมรวมโต๊ะ
แล้วก็เริ่มเคลื่อนไหวกัน
ครับแล้วก็มาประกาศหนึ่งคนแล้วบอกว่าเป็นมติของทุกมหาลัยนะ
โอ้
ศูนย์ประสานงานของผมก็เหมือนกันครับ
อืมโอเคโอเคเข้าใจฮะจำเป็นต้องทำ
ครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับผมครับครับขอบคุณครับ
พักกันสักครู่ครับนี่คือรายการ The Daily Dose ทาง Voice ที วี
รอยไทย